อ่ะผมมีเหรียญอยู่ สามสิบ อันนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูว่าผมจะได้ skill อ่าเซตวิชากระบี่หัวซานนี้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยน location ก่อน เออเอาเลือกเอาชัยนะครับนี่ location สวยๆ นี่ นี่ location แบบ งดงามเลยพระอาทิตย์ยามเย็นนะ เดี๋ยวลองดูนะว่ากาชาเกมนี้มันจะเกลือไหมสามสิบ อัน เออ มันจะออกบ้างไหม skill เนี่ย อ่ะ เราจะมาสุ่มนะครับ แล้วก็มันจะมีการันตีบอกนะ ว่าถ้าสุ่มไป แปดสิบห้า ครั้ง มันจะปลดล็อกบาง skill หรือว่าล็อกได้นะ เดี๋ยวเราลองสุ่มกันนะครับ สามสิบ เม็ดก็ ห้าหก ครั้ง อ่ะ เดี๋ยวเรามากดทีละห้านะป๊บนี่ รอดู cutscene นะ เออ ผมลองกดแบบ อี เอส ซี แล้วแม่งไม่ได้ ดู cutscene เผื่อลุ้น สีทอง โอ้โห ไม่มีมาเลยครับ ต้องลุ้นละ ม่วง ม่วงจ๋าเลยดูนะ อ่ะ ไม่ต้องลุ้นละป๊บโอ้โห ม่วง ม่วงรัวๆ อ่ะ ดูต่อครับ โอ้โห ดูนะ โอ้โห อ่ะ โอ้โห เพิ่งได้ skill เดียว what จะหมดแล้ว อีกนิดนึง โอ้โห สามสิบ อัน ได้ skill เดียว อ่ะ เดี๋ยวผมเบิ้ลอีกสักนิดนึงนะ ใช้ทองเลยนะ อ่ะ โอ้โห สามสิบ เม็ดได้ skill เดียวแล้วแม่งกว่าจะปลดล็อกด้วย ก็เป็น skill รู้สึกจะเป็น skill นี้นะ รู้สึกนะ skill ไหน เดี๋ยวลองลองดูนะครับ นี่ skill นี้นะ มันจะมีท่าบอกอยู่นะ นี่ skill นี้ว่ามันเป็นท่ายังไง นี่ฟัน เป็น skill ใหญ่อยู่นะ ดูเงื่อนไขครับ ก็เป็น ulti รู้สึกจะเป็น ulti เดี๋ยวลองเอามาใส่เลยแล้วกัน ใช้เลยน่าจะเป็น ulti อันนี้นะครับ นี่ ulti อันนี้ ก็ นี่คืนมาเลยครับ จริงๆมันจะอัพขั้นได้ด้วยนะ มันจะแบบ เอ่อคือใช้ตรงนี้อัพขั้น แต่ว่ายากครับ เพราะมันเป็น skill กาชา มันต้องหาเศษกาชามาอัพ เออ มันจะยากกว่าเดิม สักนิดหนึ่งประมาณนั้น แต่จริงๆไม่นิดแหละ คือเยอะเลย ใช้คำว่าแบบเติมกันถล่มทลาย เออ เน็ตอีทรวยกันไปเลยประมาณนี้นี่ แล้วก็มี skill ใหม่เป็น skill เสริมนะ มันจะปลดได้ตอนที่เราอัพปานแบบสูงขึ้นนะครับเนี่ย ตรงนี้ คือระบบมันจะเปิดมาเยอะมาก เดี๋ยวผมไปลงดันให้ดูไหนๆได้ skill ใหม่มาแล้ว ผมก็เล่นไม่ค่อยถูกแล้วเหมือนกันนะครับ นี่อะไรก็ไม่รู้ เอ่อ น่าจะอันนี้ นี่ อันนี้ ลงดันนะ ดันรายวันนะอันนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองดูรันนี้นะ พลังผมก็ไม่ถึงนะครับ แต่แสนเจ็ดน่าจะยาก ผมแสนห้าเอง ห่างกันต้องสองหมื่นผมว่าถือว่าเยอะอยู่นะครับ ก็ถ้าเราจับคู่ไป ถ้ามันไม่มีคน มันน่าจะเอาบอทมาใส่ให้นะ เพราะว่าตอนนี้เกมมีระบบบอทช่วยลงดันแล้ว รู้สึกทำให้แบบผู้เล่นคนเดียวเล่นง่ายขึ้นนะ ปมนี่ skill มันอยู่แล้วเกมนี้บบบบบบบ จะดูนะว่า skill หกนี่มันคือ skill อะไรนะหก โอ้โห ไม่รู้มันเป็นเหมือน skill buff อ่ะ คือ cooldown โคตรนาน ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือ skill อะไร ใช้ใช้ไปก่อน จริงผมไม่ได้กด combo ไปเนี่ย combo กระบี่ประมาณนี้ พุ่งตีตีพุ่งตีตีพุ่ง เดี๋ยวลองมาใช้ skill ใหม่ให้ดูด้วยปบปบปบดูนะ skill ใหม่ครับ ปบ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 โอ้โห โคตรเท่น่าจะ cancel ได้ด้วยนะเมื่อกี้ อ่ะตีไป
若为荣华富贵投入赵王府，
นานนิดนึงเพราะว่า
我们便要替天行道。
พลังดันมันสูงขึ้นครับเออมันต้องทำของใหม่บม
有贼人来犯，各位高手。
บมบมบบบบบ combo มั่วละจริงๆมันต้องแบบนี้นี่ปบปบกระบี่ดอกท้อมันต้อง combo ประมาณนี้มันลงหยินปบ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 นี่ปบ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 อ่ะแล้วก็นี่คือท่าหากินครับ ทำให้ผมแบบพุ่งได้ตลอดรัวๆปุ๊บปุ๊บแล้วก็พุ่งปมปมปมสายพุ่งอ่ะที่ผมเล่นตอนนี้คือเป็น เป็นนักพุ่งในตำนานประมาณนั้นปุ๊บปุ๊บนี่ buff ก่อนปักปักปักอันนี้พุ่ง combo ผิดแล้วจริงๆมันต้องแบบห้าม combo ผิดครับนี่ตีตีแล้วก็พุ่งตีตีแล้วก็พุ่งพอดอกท้อมันหล่นปุ๊บก็พุ่งอ่ะเนี่ยพุ่งดอกท้อหล่นก็พุ่งอ่ะเราเก็บ ulti ไว้ใช้กับบอสดีกว่านี่ผม
哪里来的贼？
มาทางนี้
将军来会一会你们。
น่าจะตึงอยู่เพราะว่าพลังมันแบบ
你乃宋将，怎可投入赵王府？
ต่ำกว่าดัน สองหมื่น ต้องลองดูครับ กด buff
你们
ยิงปุ่มแล้วก็ ulti เลยปุ๊บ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 โอ้โหจริงๆผมต้องเล่นกระบี่อ่อนกับกระบี่แข็งนะตอนนี้ผมเล่นกระบี่อ่อนเป็นสายฮิวไงไม่ใช่เป็น
明
damage จ๋ามันเลยแบบแปลกๆนิดนึง อ่ะบล็อกครับนี่ปุ่มนี่โดนไปสองหมื่นนะกดบล็อกมันจะพุ่งได้จริงๆพอเราบล็อกปบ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 โอ้ย skill ไวอยู่แล้วเกมนี้ skill แบบโคตรดีอ่ะพูดแค่นี้เป็นเกมที่ skill โคตรดีแต่ว่าระบบการเล่นมันยังแบบ เอ่อไม่ดีมากเออแต่ก็ดีขึ้นจากแต่ก่อนนะแต่ก่อนนี้ร้ายแรงครับคือชิบหายเลยแต่ตอนนี้เหมือนดีขึ้นใช้คำว่าแค่ดีแต่ไม่ได้ดีมากนะปบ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 โอ้โห ปบปบอ่ะมี skill ใหม่มาปุ๊บเหมือนเป็น buff อะไรไม่รู้คือใช้ปุ๊บอ่าได้ buff แค่นั้นครับทำให้เราตีแรงขึ้นมั้ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันคือ buff อะไรปบปบปบ คือยังงงๆอยู่ระบบมันเยอะมากอัปเดตใหม่นะครับก็คือ patch ประลองยุทธที่หัวซานอ่ะ skill หัวซานปบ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  เอ้ยกระบี่หัวซานโคตรเท่ คือที่ผมกลับมาเล่นอ่ะเพราะ skill หัวซานเลยนะเอาจริงๆนี่บล็อกโอ้บล็อกไม่ทันนี่ผม คือถ้าไม่ใช่เพราะว่าเขาอัปเดต skill ใหม่ผมจะไม่มาแตะเลยครับแต่ว่าเขาก็อัปเดตระบบใหม่นะพวกลงดันกับบอทอะไรเนี่ยก็ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเกมกำลังภายในแบบเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟซีเล่นเลยนะเดี๋ยวก็คงมาสิงเกมนี้ก่อนจนกว่าจะมีเกมเซิร์ฟไทยหรืออะไรแนวกำลังภายในแบบเปิดเออเดี๋ยวค่อยแบบมาแบบเดี๋ยวค่อยไปเล่นแล้วกันก็ขออยู่เซิร์ฟจีนมังกรหยกไปก่อนตอนนี้เออเพราะว่า skill มันสวยจริงก็เลยต้องมาลองครับปุ๊บ ปุ๊บนี่แล้วตอนนี้ที่ผมเล่นก็คือ ping อยู่สี่สิบแต่ว่าถ้าใครใช้พวก วี พี เอ็น ping จะน้อยกว่าเดิมอ่ะเดี๋ยวผม cancel ได้ไหม cancel ไม่ได้ครับตีแล้วมันไปยาวเลยมันเป็นแบบแอนิเมชันเลย ปุ่มนี่พุ่งต่อได้ปุ๊บโอ้โหปุ๊บ คือแอนิเมชันยาวอ่ะไม่สามารถที่จะ cancel ได้จะตายเอานะถ้าเจอแบบบอสที่มันแบบบังคับตายแล้วก็เราอยู่ในแอนิเมชันหล่อเท่ลำฟุบฟับฟุบฟับอ่ะตายโหงแน่นอนนะ ก็คิดดีๆเวลาจะใช้ skill ulti ก็พยายามบริหารดีๆเกมนี้เพราะว่าพวกดัน late ดันสิบเนี่ย มันใช้ ulti แบบไม่สนสี่สนแปดไม่ได้นะมันจะตายเอาครับคือมีคนลองแล้วนะอันนี้จากประสบการณ์จริง พยายามแบบบริหาร skill หรือบริหารจังหวะดีๆครับพยายามใช้ skill ที่มันมีแอนิเมชันน้อยๆแล้วได้ damage เยอะๆคือ แบบเนี้ยง่ายๆเลยครับผมผมผม ผมเล่นดอกท้อมันจะเป็นประมาณว่าตีตีให้ดอกท้อหล่นแล้วก็พุ่งครับเก็บ stack มันลงหยินใครเคยเล่นจัตติสก็คือหลงหยินนี่แหละหลงหยินเวอร์ชันก๊อป mirror เกรด A ประมาณนี้หลงหยินจะ skill เท่กว่าอันนี้เหมือน เป็นดอกท้อพุ่งอ่ะเออแต่หลงหยินมันเป็นมังกรไงมันเลยดูเท่กว่ามากประมาณนะปุ๊บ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 แต่ skill หัวซานนี่โคตรเท่อุ้ยปุ่ม พุ่งจริงๆผมมี skill เก้ากระบี่เดียวดายนะนะอันเดียวนะถ้าเพื่อนๆสังเกตมันจะเป็น skill ที่ผมไปแลกมาอันเดียวเท่านั้นนะถ้ามีครบเซตมันจะตึงกว่านี้นะบอกเลย skill จะแบบโคตรมันอ่ะใช้คำว่าแบบสุด แต่นั่นแหละครับมันเป็น skill สุลต่านนิดนึงก็คือแบบต้องใช้เงินในการเติมหรือว่าถ้าไม่ใช้เงินก็ต้องเล่นประจำสักนิดนึงนะครับแต่ว่าผมแบบห่างหายไปนานหลังจากที่เขามีปัญหาเรื่องการเติมแบบ pay to win อะไรเนี่ยผมก็แบบห่างหายเออกว่าเกมมันจะปรับให้สายฟรีแบบสายเติมน้อยก็ได้อะไม่ใช่สายฟรีเลยก็ไม่ได้นะก็เติมมั่งเกมมันทำมาดีของเขาดีเออก็เติมสักสามสิบบาทยี่สิบอะไรก็ว่าไปแต่แบบเติมน้อยเนี่ยก็ให้เขาลืมตาอ้าปากผงาดมั่งเออกว่าเกมมันจะปรับเนี่ยครับคือคนหายไปเยอะแล้วแต่ว่าตอนนี้เขาปรับแล้วไงเขาแบบ comeback is real เออผมก็เลยต้องเข้ามาส่อง skill หน่อยเขาอุตส่าห์แบบออกแบบ skill motion capture ไปเอาจินไคไปเอาคนทำ motion ของ Black Myth Wukong มาแบบมาทำ motion นะดังนั้นพลาดไม่ได้ครับต้องมาลองกด skill แบบเออเอาเลือกเอาชัยหน่อยเออเขาอุตส่าห์ทำผมก็ต้องแบบขอพิสูจน์ด้วยตัวเองว่ามันจริงไหมโหดจริงไหมแต่บาง skill ก็แปลกๆนะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่แต่บาง skill นี่ตึงจริงบาง skill อ่ะถ้าเพื่อนๆเห็นมันจะแบบใช้ปุ๊บแล้วมันแบบกากๆใช่ไหม มันต้อง combo ครับประมาณว่ามันต้องมันต้องต่อ skill สองสาม skill ประมาณนี้อ่ะถ้าเพื่อนๆสังเกตจะมี skill เนี่ย skill นี้ฮะนี่ฟันเป็นสีเขียวๆเนี่ยมันจะดูกากๆใช่ไหมมันต้องต่อกับ skill buff นี้ก่อนครับมันถึงจะฟันแรงอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ตอนนี้ไม่ได้แล้วใช้มั่วเนี่ยดูนะบุ้มเห็นไหมมันจะเป็นอันใหญ่ถ้าเราต่อ skill เป็นอ่ะ skill มันจะต่อเนื่องเกมนี้แต่ถ้าเราต่อไม่เป็นอ่ะ skill มันจะดูโง่ๆกากๆแบบขาดตอนแบบหลอนๆเออเราต้องศึกษานิดนึงอ่ะมีเบอร์หกใหม่แล้วนี่ไม่รู้ skill อะไรใช้ไปมั่วแล้วตอนนี้บอก ตีมอนอย่างนานใช้คำว่าแบบเพราะว่าพลังที่มันต้องการในดันนี้กับพลังผมตอนนี้มันห่างกัน สองหมื่นไงมันเลยตีนานสักนิดนึงนะดูนะเนี่ยนี่ผมใช้ต่อเนื่องเห็นไหมมันจะแบบดูหล่อเท่เลยแต่ว่าถ้าใช้ไม่ต่อเนื่องมันจะฟันหงอยๆกากๆครับนี่ป๊อปป๊อปป๊อปนี่พุ่งนี่ นี่ระเบิดปุ่มหยินหยางป๊บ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 โอ้โหไม่ลดเลยครับ คือลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นิดเดียวพุ่งตั้งนานพุ่งจนมือหงิกอ่ะตอนนี้ปุ๊บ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 อ่ะบัฟฟาดปุ่มพุ่งก้าวกระบี่ปุ๊บตึกตึกตึกดอกท้อปัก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 เก็บดอกท้อเอาไม่ได้ครับ combo พลาดเก็บดอกท้อปุ่มตีตีตีเก็บดอกท้อปุ่มตีตีตีเก็บดอกท้อปุ่มนี่ combo ที่ถูกต้องสำหรับสายเก็บดอกท้ออ่ะ skill หัวซานมาปุ๊บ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  โอ้โห หล่อเท่ก็คือลีลาอย่างเยอะแต่ damage ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เออก็คือแบบมึงเพื่อทำไปทำไมทำไปเพื่ออะไรเนี่ยเหนื่อยแทนเหนื่อยใจประมาณนี้ อารมณ์เหมือนกับท่อดังเออแต่รถไม่วิ่งประมาณนะครับคือแบบเสียงดังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ damage ไม่มีเออนี่ผมทำให้ดูแล้วผมเพราะว่าอย่างที่บอกครับคือ อันนี้มันทำ max อะไรเดี๋ยวคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออโอ้โหอันนี้อันนี้ออกนะตายนะ คือพลังผมมันน้อยกว่าดันไงสองหมื่นถือว่าเยอะนะครับสองหมื่นมันอัพหลายอย่างนะเออประมาณนี่กด buff ก่อนโอ้ฟาดหน้ามึงเนี่ย ฟาดหน้ามึงนี่ ครึ่งหลอดแล้วบอสได้อยู่นะปุ่มพุ่ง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 นี่ step step นี่ดอกท้อปุ๊บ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 นี่ step ดอกท้อเอ้ย step ดอกท้อเอ้ยยัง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 ได้อยู่ยังคล่องมืออยู่ปุ๊บแดดออกมาโอ้โหนี่จังหวะ หัวซาดปุ้ง แดดออกมาโอ้โหยังโดนคือเหมือนหล่อเหมือนหล่อเลยเมื่อกี้แต่ยังโดนหมื่นเก้าดีนะไม่ตายนะพลังผมเยอะเป็นแสนนะคือถ้าดันแรงๆคือถ้าดันโหดๆนี่คือแตกถ้าโดนแบบเมื่อกี้คือพลาดคือเมื่อกี้ผม skill เท่จริงเกมนี้บอกเลย ถ้าเรื่อง skill อ่ะเกมนี้ผมชอบมากกว่า Justice อีกอันนี้คือ confirm บอกให้เลยครับ skill มันแบบหล่อเท่แต่ Justice มันก็มีบางสำนักที่ผมชอบ skill นะคือสำนักแรกๆผมชอบหมดเลยทั้งสุยเมิ่ง หลงหยินอะไรประมาณเนี้ยเออแต่สำนักหลังๆอย่างเช่นพวกนางเงือกพวกอะไรแบบเนี้ยอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าล่าสุดเดี๋ยว Justice เขาจะมีสำนักชาวประมงในตำนานนะแม่ทัพกองเรืออันนี้ก็น่าสนใจน่าไปลองอยู่เหมือนกันเออเดี๋ยวว่างๆอาจจะไปส่อง skill ให้เพื่อนๆได้ดูนะว่าแม่ทัพกองเรือตึงๆอ่ะเออใน Justice มันเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆคนไทยเออก็จะได้เล่นกันแล้วเซิร์ฟ global เซิร์ฟ ซี นะมันจะมาแล้วเขาประกาศแล้วก็น่าจะตีกันนัวผมบอกอย่างนี้แนะนำว่าไปลงเซิร์ฟที่ชาวต่างชาติเล่นเยอะๆนะครับเราจะได้แบบตีกันมันอ่ะตีกันสนุกสงครามบอสงครามกิว เกมมันมีโหมด ฟรี พี เค เยอะนะครับ Justice มีทั้งแบบเปิดแดงโยน war กระทืบกันคือแบบโหมดโคตรเยอะ เยอะแบบ เยอะจนเหนื่อยเออถ้าเล่นเก็บหมดเอาทุกเม็ดโอ้โหผมบอกเลยว่าเหนื่อยเหนื่อยชีวิตมากไปทำอย่างอื่นดีกว่านอกจากคนที่มีเวลาว่างจริงๆหรือว่าเป็นสายเกมเมอร์ตัวยงก็ทำไปครับแต่ผมคนนึงอ่ะไม่ทำเพราะว่ามันเหนื่อย มันเยอะจริงคือจะเก็บหมดทั้งระบบ พี วี อี พี วี เอ็กซ์ พี วี พี อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายระบบขยันสร้างมาก Justice เป็นเกมที่ผมบอกเลยว่าระบบโคตรเยอะเยอะกว่าเกมนี้อีกมังกรหยกยังแบบน้องๆอ่ะเออ Justice นี่คือโคตรเยอะจริงๆแต่ว่าเกมเขาเปิดมาหลายปีแล้วไง สามสี่ ปีแล้วเกมนี้ถ้าเทียบกับเกมอื่นๆในรุ่นเขาเหมือนกันนะผมคิดว่ามังกรหยกก็ระบบระดับหนึ่งนะไม่ได้น้อยเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับรุ่นพี่อย่างจันอ่ะโอ้โหบอกเลยว่าคนละสเกล Justice นี่คือแบบ ระบบโนหนึ่งอ่ะประมาณนี้นี่ปุ๊บนี่ผมใช้ skill อะไรไปว่าโอ้ยผมใช้ skill ผิดฮิวนี่กดให้ดูเลยแล้วกันฮิวนี่ไหม คือเกมเนี้ยจริงๆมันจะต้องสลับสองเซตครับก็คือเล่นไกลกับใกล้ประมาณนี้แต่ผมเอาไกลเป็นฮิวไงแล้วมันไม่ควรจะทำแบบนี้นะจริงๆไม่ควรจะทำนะครับถ้าลงกับบอทหรืออะไรประมาณนี้ถ้าอยากรีด damage ก็คือเอา damage ใกล้กับไกลไปเลยใช้แบบ พวกสำนักชวนจริงอะไรประมาณเนี้ยไม่ควรจะเอา heal แบบนี้มันไม่ค่อยมี damage ครับมันเป็นสาย heal ซะมากกว่า แต่มันก็มี damage แหละแต่ทำไม่สุดเออคือเกมมันมีวิธีเล่นที่แบบถูกต้องอยู่เออแต่ว่าถ้าเพื่อนๆแบบ ไม่ค่อยอยากเชื่อใครประมาณว่ากูอยากลองเองเขาบอกกูก็ไม่เชื่ออะไรประมาณนี้สายทดลองนักวิทยาศาสตร์แม่งก็จัดไปครับก็ทำได้แล้วแต่ความสุขเลยแต่ว่าถ้าวัดด้วยประสิทธิภาพวัดด้วย damage วัดด้วยหุ่นไม้อะวัดด้วยตัวเลขง่ายๆมันจะเห็นว่าทำแบบไหนมันดีเออประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเอา feel เอาความสุขเอา mood and tone อยากทำอย่างนั้นอย่างนี้ทำได้หมดนะเอาจริงๆ damage ผมคิดว่ามันจะห่างประมาณสิบเอ่อยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้น อาจจะต่อวินะต่อวิถือว่าเยอะไหมก็เยอะพอสมควรนะครับต่อวินะใช้คำว่าต่อวินะไม่ใช่แบบ damage รวมนะคือต่อวิเนี่ยพอเวลา damage รวมมันจะเห็นแบบห่างกันเยอะพอสมควรเลยดังนั้นก็ถ้าใครต้องการแบบเล่นจริงจังรีด damage จริงจังควรจะแบบทำของให้ดีทำของให้ตรงสายใส่ skill ให้มันแบบตรงสายเงี้ยเขาวิจัยมาแล้วคนจีนมันแบบตีหุ่นไม้กันมาเป็นแบบสิบชั่วโมงเงี้ยไปดูมันนะครับมันทำมาดีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าใครแบบเล่นเอา mood and tone แบบผมเนี่ยใส่แม่งอะไรก็ใส่ไปครับใส่ให้มันหล่อๆเท่ๆประมาณนี้ตีๆหล่อๆเท่ๆไม่ต้องสนใจเออก็สามารถทำได้ครับนี่นี่ไหมเน้นหล่อเท่แต่จริงๆไอ้นี่มี damage นะไม่ใช่ว่ามันหล่ออย่างเดียวมันพุ่งหล่ออย่างเดียวนะมันมันคือ damage เซตแรกครับชุดแรกของการรีด damage ของสำนักดอกท้อเออกระบี่ดอกท้อกระบี่หนักเนี่ย มันคือวิธีที่ถูกต้องระดับหนึ่งเลยนะสำหรับรีด damage เนี่ยปบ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 มาแต่ว่ามันอาจจะรีดไม่สุดใน patch นี้เพราะว่า patch มันแบบอัปเดตมาเยอะแล้วไงตอนนี้ไม่ได้ตามข้อมูลแล้วอาจจะต้องกลับไปตามสักนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมจะลองบล็อกดูนะครับ ให้วงมันเต็มก่อนวงมันอีกนานกว่าจะเต็มบล็อกดูเขาพยายามหนียิ่งหนีไกลยิ่งโดน damage น้อยครับรู้สึกนี่บล็อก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 แล้วมึงมาซ้อนกันดีนะไม่ตายพวกนี้ อ่ะเดี๋ยวพุ่งไปนี่ป๊อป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 ตีพุ่ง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 อ่ะ skill หัวด้านโป๊ะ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  cancel ไม่ได้นะนี่มันเป็นแอนิเมชันไปแล้วผมผมพยายามลองกด shift แล้วนะ dash ไม่ได้นะมันก็ตีหล่อเท่ไปเลยฟุบฟับฟุบฟับแต่จะตายเอาถ้าเจอบอสหรือว่าถ้าเจอบอสที่แบบมันวงแดง max แรงๆหรือว่าตีเราแรงๆอ่ะตายคาท่าแอนิเมชันนั่นแหละฟุบฟับฟุบฟับก็ตายเลย แต่นี่คือบอสมันกากไงมันก็แบบหล่อเท่ได้ครับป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 บนี่จริงๆผมมีเซตแท้งมีเซตกระบองนะแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้เอามาให้ดูครับก็ก็เล่นกระบี่ก่อนเพราะว่ามันเป็นวิชาใหม่ไงกระบี่เข้าอันนี้คือ max ของดันนี้นะยิ่งอยู่ห่างมันยิ่งลด damage นะเออสังเกตว่า เอ็น พี ซี หรือว่าบอทมันจะอยู่ห่างๆปบปบปบอ่ะเบอร์หกคืออะไร นี่กดเบอร์หกเหมือนเป็นเรียก buff อะไรสักอย่างครับนี่ปุ๊บครึ่งหลอดแล้วปบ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 พุ่งปุ่มสาดปบอ่ะพุ่ง พุ่งนี่มันได้พุ่งครับมัน cooldown พุ่ง ถ้าใครอยากจะเป็นเทพหลงหยินนะตามนี้เลยครับนี่เล่นประมาณนี้เลยพุ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บพุ่งนี่เห็นไหมเนี่ยปุ๊บพุ่งนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เอาให้ skill ให้ดูโอ้โหไปคนละทางเลยครับมึงควันลมคมกริบแม่งบอสอยู่อีกทางหนึ่งตลกแล้วเนี่ย คือตัวอย่างที่ไม่ดีครับหันหน้าไปผิดทางก็ลำไปอีกทางหนึ่งไม่มี damage เออมีแต่ความหล่อความเท่เท่านั้นเออแต่ damage ไม่มีถ้าลงดันกับเพื่อนก็คือเพื่อนด่าพ่อครับเพราะว่าแบบไม่มี damage แต่หล่ออย่างเดียวเลย หล่อคนเดียวเลยหล่อแบบหล่อ handsome อะไรประมาณเนี้ยหล่อแบบพี่ป๊อปเลยประมาณนั้นคือหล่อแบบหล่อแบบทั้งวันหล่อทั้งคืนหล่อไม่พักประมาณนี้เออหล่อนี่บล็อกนี่ลด damage พุ่งไม่ได้นะจริงๆมันน่าจะพุ่งได้นะมันเป็น skill บล็อกครับแล้วก็พุ่งเออถ้าแบบเขาเรียกว่านี่พัดตามผมนะจริงๆผมต้องออกนะครับอย่าพาไปใส่เพื่อนนะอันนี้สอน max นิดนึงก็แล้วกันเพราะว่าไหนๆเข้ามามี max ละ ควรจะแบบทำ max นะถ้าเล่นกับคนบอกเลยว่าการที่ตีไม่สนสี่สนแปดกูจะกดอย่างเดียวจะสแปมปุ่มแล้วไม่ทำ max อ่ะ เพื่อนจะด่าพ่อครับคือตี้มันจะล่มครับมันจะตายแรกๆก็ฮาแหละหลังๆไม่ฮาครับหลังๆก็จะแบบเริ่มเริ่มโทษแล้วเริ่มมีเสียงฟึดฟัดแล้วเริ่มแบบ เริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยใจประมาณเริ่มแบบฮึดฮัดฮึดฮัดเออมีเสียงลมหายใจแรงเออประมาณว่า เหนื่อยว่ะประมาณเนี้ยเออเริ่มเริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มอยากไปพักแล้วเพราะว่ามันตายบ่อยครับเออมันต้องสามัคคีนิดนึงเวลาเล่นกับเพื่อนนะเล่นกับคนอุ้ยเนี่ยยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งตายครับเนี่ยผมจะตายให้ดูไหมเนี่ยงงไม่ทันครับหลบไปก่อนอ่ะบอสจะตายแล้วป้มโอ้โหว่าวอีกแล้วนี่ ได้กล่องครับโอ้โหหล่อฟุบฟุบหล่อหล่อไหมหล่อป๊อปพี่ป๊อปนี่โอ้โหอ่ะโอ้โหพี่ป๊อปสยามครับ ที เอช ด้วยนี่ damage ล่อไปประมาณหกล้านเนี่ยตีอยู่คนเดียวครับเพื่อนไม่ตีกดออกหมดเพราะว่าเพื่อนเป็น bot ประมาณนั้น โอเคนี่ก็เป็นบรรยากาศของเกมมังกรหยกอัปเดต patch ใหม่ผมสุ่มกาชากระบี่หัวซานให้ดูก็เลยเอามากดในดันให้ดูแล้วก็ถือโอกาสลงดันให้เพื่อนๆดูด้วยว่ามันเป็นยังไง ถามว่าเกมดีไหมเกมดีครับแต่ว่ากว่าระบบมันจะอัปเดตให้ดีถึงจุดนี้ก็ผ่านมาหลายเดือนก็คือโดนผู้เล่นด่าโดนผู้เล่นหนีหายไปหลายรอบครับแต่ว่าทีมงานไม่ท้อไงผู้เล่นก็ไม่ทิ้งประมาณนี้ทีมงานขยันเหมือนกันอัปเดตตลอดถึงแม้ผู้เล่นจะแบบอัพอะไรมาผู้เล่นหนึ่งคนกดไลค์ให้เออประมาณนี้ทีมงานก็ไม่เป็นไรกูก็จะทำอยู่เออก็จะอัปเดตก็ยังจะแก้เกมปรับนู่นปรับนี่ผู้เล่นหนึ่งคนกดไลค์ให้เออมีความพยายามดังนั้นทีมงานไม่ท้อผมก็ไม่ทิ้งเหมือนกันครับกับมังกรหยก เกมคุณภาพอีกหนึ่งเกมของ NetEase นะครับจริงๆก็อยากให้เปิดเซิร์ฟ ซี นะเพราะว่าล่าสุดมันมีโหมดเปิดแดงเปิดอะไรเงี้ยบอกเลยว่าเดือดเดินเดินอยู่วูบแน่นอนสำหรับเกมนี้ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับช่วงนี้เดี๋ยวมีเกมกำลังภายในอะไรน่าสนใจเดี๋ยวไปเจอกันจริงๆมีจัตติสอยู่แล้วรู้แล้วว่ามีจัตติสแล้วก็น่าจะมีกระบี่เยอะอีกหนึ่งเกมเหมือนกันเพราะว่าก่อนที่จัตติสจะเปิดเกมไทยที่จะเปิดอีกหนึ่งเกมก่อนนะเท่าที่ผมรู้นะข่าวแว่วๆลือๆนะก็น่าจะเป็นกระบี่เยอะยุทธจักรก็ไปเล่นกันก่อนได้นะสนุกสนุกขำๆเกมเล่นง่ายๆนะถ้าเทียบเหมือนจัตติสแบบยากๆเงี้ยกระบี่เยอะง่ายๆครับน้องๆเล่นสบายๆกราฟิก skill ก็เอาเรื่องเหมือนกันครับโอเคคลิปนี้ไปแล้วแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย